Daleth Hai เส้นทางสู่ความสำเร็จ ลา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  ลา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  Aleph Yod Beth Caph Gimel Aleph Yod Beth Caph Gimel Lamed.Daleth Mem Hei Nun Vau Zain Ain Zade Pei ลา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  ลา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  Aleph Yod Beth Caph Gimel Aleph Yod Beth Caph Gimel Lamed.Daleth Mem Hei Nun Vau Zain Ain Zade Pei Vau Zain Ain Zade Pei จุดเริ่มต้นของการกระทำ การลงมือทำให้ได้รับศักยภาพที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่น แสวงหาความรู้เพื่อการเติบโต ได้โอกาสสู่เส้นทางใหม่ อารมณ์ความรู้สึกถึงความสำเร็จเต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ เชื่อมโยง เข้าใจ สร้างสรรค์ สู่ความชอบธรรม